Oh, oh, oh.
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ยะลาย่งฮวดอีกเช่นเคย วันนี้ทางแผนกเครื่องมือจะมาแนะนำแท่นตัดกระเบื้อง ยี่ห้อ Pumpkin แท่นตัดกระเบื้องตัวนี้สามารถตัดถึงกระเบื้อง 60 เซนแท่นตัดกระเบื้องตัวนี้ รับรองน้ำหนักได้เยอะนะครับ มีคานเสริมด้านล่างนะครับ แล้วก็ลูกยางนี้รองน้ำหนักได้นะครับ ลูกยางนี้หนาถึง 10 เซนนะครับ และคานเหล็กตัวรูดจะเป็นเหล็กตันแต่เป็นคานเหลี่ยมนะครับ ใบตัดตัวนี้สามารถตัดได้ถึง 1,200 ตารางเมตรนะครับ และมีลูกปืนอย่างดี เวลาพกพาเราสามารถล็อกได้ไม่ให้มันเคลื่อนไหวนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ยะลาย่งฮวดทั้ง 3 สาขา หรือช่องทางออนไลน์ได้ทั้ง 5 ช่องทาง และเรามีบริการส่งทั่วไทย คิดจะสร้างบ้านคิดถึงยะลาย่งฮวด สวัสดีครับ
I told you that I never would. Told you I changed.